คุ้มเจ้าหลวงหรือคุ้มหลวงนครแพร่ เป็นที่ประทับของเจ้าพิริยเทพวงษ์ เจ้าผู้ครองนครแพร่ องค์ที่ ยี่สิบสอง และเป็นคุ้มเจ้าหลวงเพียงไม่กี่แห่งในแผ่นดินล้านนาที่เหลืออยู่ในปัจจุบัน ตั้งอยู่ในเขตกำแพงเมืองเก่าแพร่ ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ คุ้มเจ้าหลวงสร้างขึ้นในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า โดยเจ้าพิริยเทพวงษ์ คุ้มแห่งนี้เป็นอาคารโอ่โถงมีประตู หน้าต่างทั้งหมด เจ็ดสิบสอง บาน งดงามด้วยลวดลายฉลุไม้อยู่ด้านบนปั้นลมและชายคาน้ำ เป็นสถาปัตยกรรมสมัยรัชกาลที่ ห้า ยุคต้น ซึ่งมีรูปทรงเป็นแบบสถาปัตยกรรมไทยผสมยุโรป หรือทรงขนมปังขิง ซึ่งเป็นที่นิยมในสมัยนั้น และจัดงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่ในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า คุ้มนี้งดงามใหญ่โต เพราะเงินคงคลังในสมัยพระยาพิมพิสารราชานั้นมีมาก ตกมาถึงรุ่นเจ้าพิริยเทพวงษ์ผู้เป็นลูก จึงสามารถสร้างคุ้มใหม่หลังใหญ่ได้ แม้ว่าในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม เป็นปีที่เมืองแพร่ฝนแล้งราษฎรทำนาได้หนึ่งส่วน เป็นสี่ส่วน ต้องเปิดพระคลังครั่งที่ไปช่วยราษฎรก็ตาม แต่เมืองแพร่ยังมีเงินมากพอที่จะสร้างสถาปัตยกรรมงดงามล้ำค่าหลังนี้ขึ้นมาได้ ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ได้เกิดความไม่สงบขึ้นในเมืองนครแพร่ ทำให้เจ้าพิริยเทพวงษ์ได้หลีกหนีภัยการเมืองไปอยู่หลวงพระบางประเทศลาว และไม่ได้กลับมาอีกจนถึงพิลาไลย สยามจึงได้ยึดราชสมบัติและคุ้มของเจ้าหลวง และได้เป็นที่ตั้งของกองทหารม้าจากกรุงเทพที่ส่งมารักษาความสงบเรียบร้อยในเมืองแพร่อยู่ระยะหนึ่ง บริเวณตรงข้ามคุ้มเจ้าหลวงเคยมีคอกม้าขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ เมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พระยานิกรกิตติการ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่คนที่สี่ ได้ย้ายโรงเรียนตัวอย่างเมืองแพร่ โรงเรียนหนังสือไทยตัวอย่าง ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า มาตั้งอยู่ตรงข้ามคุ้มหลวง โดยโรงเรียนนี้เมื่อแรกก่อตั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงโปรดเกล้าพระราชทานนามว่าโรงเรียนเทพวงศ์ตามนามของเจ้าพิริยเทพวงศ์ผู้ริเริ่มก่อตั้งโรงเรียน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้ สี่สิบสาม ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก อาคารเรียนไม้สักสร้างเสร็จแล้ว ซึ่งได้รับความร่วมมือร่วมใจจากมหาชนชาวเมืองแพร่ทุกหมู่เหล่าเป็นอย่างดี และได้รับบริจาคไม้สัก หนึ่งร้อย ท่อน จากพระยาบุรีรัตน์ คุ้มวงบุรี กรมที่ปรึกษาโรงเรียนตัวอย่างเมืองแพร่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงโปรดเกล้าพระราชทานนามใหม่ว่าโรงเรียนพิริยาลัย ลงวันที่ หก สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่เจ้าหลวงนครแพร่องค์สุดท้าย และเป็นพระบรมราชานุสรณ์แห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า แต่ต่อมาโรงเรียนก็ได้ย้ายไปอยู่ถนนยันตรกิจโกศล คือโรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ในปัจจุบัน ส่วนคุ้มเจ้าหลวงก็กลายเป็นจวนหรือบ้านพักของผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ จนเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้มอบให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ดูแล มีการจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้นจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้คุ้มเจ้าหลวงยังเคยใช้เป็นที่ประทับแรมของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ คราวเสด็จมาเยี่ยมเยียนราษฎรในจังหวัดแพร่ ในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง และได้รับรางวัลให้เป็นสถาปัตยกรรมดีเด่นประเภทอาคารสถาบันและสาธารณะประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบัน คุ้มเจ้าหลวงเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ของนักเรียน นิสิต นักศึกษา และประชาชนทั่วไป เข้าชมเพื่อศึกษาประวัติความเป็นมา โดยไม่เสียค่าเข้าชม